สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่ติดตามช่อง love thailand ทุกท่านครับกระผมตา วันนี้จะมาเล่าสู่กันฟัง เกี่ยวกับเรื่องราวของพระดีแห่งเมืองร้อยเกาะจังหวัดสุราษฎร์ธานีอีกรูปหนึ่งนามหลวงพ่อแดงติสโส แห่งวัดแหลมสออำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี กิตติประวัติที่เล่าขานสืบกันมาถึงเรื่องราวปาฏิหาริย์ของท่านมีมากยิ่งนัก เชิญรับฟังครับ ดังเรื่องราวที่นางเกี้ยว ผู้มีถิ่นฐานอยู่ที่บ้านบางเก่าอำเภอเกาะสมุย วันหนึ่งนางเกี้ยวมีเหตุให้ต้องเดินทางไปยังอำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช การเดินทางจากเกาะสมุยไปอำเภอขนอมนั้นต้องเดินทางไปทางเรือ เมื่อไปถึงนางเกี้ยวได้เห็นหลวงพ่อแดงบิณฑบาตอยู่ที่อำเภอขนอม ครั้นในวันเดียวกันนั้นนางเกี้ยวได้เดินทางไปยังเกาะราบ ซึ่งเกาะราบนั้นตั้งอยู่ระหว่างอำเภอขนอมกับเกาะสมุย ซึ่งแน่นอนครับว่าต้องเดินทางด้วยเรืออีกเช่นกัน เมื่อนางเกี้ยวไปถึงเกาะราบก็ได้พบกับความมหัศจรรย์ นางเกี้ยวได้เห็นหลวงพ่อแดงยืนอยู่ที่เกาะราบ ทั้งๆที่เมื่อกี้ยังเห็นหลวงพ่อแดงบิณฑบาตอยู่ที่อำเภอขนอมอยู่เลย พระสงฆ์องค์เจ้าคงไม่ให้คนแจวเรือข้ามทะเลไปบิณฑบาตอย่างแน่นอน จึงแปลกใจยิ่งนักเลยได้เข้าไปสอบถามชาวบ้านว่า หลวงพ่อท่านมายืนอยู่ที่นี้ได้อย่างไรเมื่อกี้อีฉันยังเห็นท่านบิณฑบาต อยู่ที่อำเภอขนอมอยู่เลย ซึ่งชาวบ้านต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า เมื่อเช้าหลวงพ่อแดงท่านบิณฑบาตอยู่ที่เกาะราบมิได้ไปที่ไหนเลย นั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่อัศจรรย์เป็นอย่างมาก บ้างก็ว่าท่านแบ่งภาคไปบิณฑบาตโปรดชาวบ้านหลายๆที่ในวันเดียวกันได้ มีวันหนึ่งหลวงพ่อต้องเดินทางทางเรือ จะติดกิจนิมนต์หรือไปธุระที่ใดไม่มีในบันทึก ท่านได้ใช้เรือใบลำเล็กเดินทางโดยมีชาวบ้านชื่อนายอิ่มไปด้วย ขณะที่เรือกำลังแล่นอยู่ระหว่างเกาะแตนกับเกาะสมุย เรือของท่านก็บังเกิดล่มจมลง ตรงบริเวณนั้นน้ำจะลึกไม่น้อยกว่า7 วา หลวงพ่อแดงได้ร้องบอกให้นายอิ่มยืนขึ้น ปรากฏว่านายอิ่มสามารถยืนในน้ำได้ครึ่งร่าง และหลวงพ่อแดงสามารถเดินบนผิวน้ำได้ ซึ่งสร้างความอัศจรรย์แก่นายอิ่มเป็นอย่างยิ่ง เรื่องราวแห่งปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อแดงวัดแหลมสอ ยังคงเล่าขานกัน ยังมีอยู่อีกหลายเรื่อง ดังเรื่องที่นายชมโอชารสผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 ตำบลหน้าเมืองอำเภอเกาะสมุย มาแอบจับตามองหลวงพ่อแดง คืออยากเห็นปาฏิหาริย์จากหลวงพ่อให้เห็นเป็นบุญตาสักครั้ง ดังที่ชาวบ้านเล่าขานกันว่า สมัยที่หลวงพ่อแดง จำพรรษาอยู่ที่วัดน้ำรอบ บริเวณรอบๆวัดจะมีน้ำล้อมโดยรอบการเดินทางจะต้องข้ามฟากด้วยเรือ แต่ปรากฏว่าหลวงพ่อแดงท่านข้ามมาโดยไม่ต้องอาศัยเรือ และจีวรไม่เคยเปียกน้ำแต่อย่างใด จึงเป็นที่สงสัยของชาวบ้านเป็นอย่างยิ่ง จึงเฝ้าจับตามองดูว่าหลวงพ่อแดงท่านข้ามฟากมาได้ด้วยวิธีใด วันหนึ่งผู้ใหญ่ชมโอชารสซึ่งแอบซุ่มเฝ้ามองดูอยู่ เห็นหลวงพ่อแดงยืนอยู่ริมฝั่งวัดน้ำรอบ แค่เพียงพริบตาเดียวหลวงพ่อแดงก็มายืนอยู่ทาง ด้านฝั่งเดียวกับผู้ใหญ่ชม โดยที่จีวรไม่เปียกน้ำเลย ครั้นถามไถ่หลวงพ่อแดงว่าท่านข้ามมาได้อย่างไร ก็ได้รับคำตอบว่านั่งเรือมา แต่ผู้ใหญ่ชมท่านก็มอง ไปรอบๆก็ไม่เห็นเรือสักลำ หรือเรื่องที่นายจันเพชรศรีได้ประสบพบมา เมื่อครั้งนำอาหารไปถวายหลวงพ่อแดงที่วัดแหลมสอ เมื่อเปิดประตูกุฏิก็ไม่เห็นหลวงพ่อแดงอยู่ข้างใน จึงเอาปิ่นโตแขวนไว้ที่หน้ากุฏิ แล้วนั่งคอยก็ไม่เห็นหลวงพ่อแดงมาสักที จึงได้ไปปลดปิ่นโตเพื่อนำไปไว้ในกุฏิ เมื่อเปิดประตูกุฏิก็เห็นหลวงพ่อแดงนั่งอยู่ ครั้นถามท่านท่านก็ตอบว่า ไม่ได้ไปไหน นั่งอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เช้าแล้ว อีกรายหนึ่งที่ประสบพบเห็นหลวงพ่อแดงล่องหนหายตัวได้ คือนายนอบทวยเจริญ และพรรคพวกได้พบหลวงพ่อแดงบริเวณ แหลมละไม ซึ่งท่านได้มาให้คนตัดไม้เพื่อต่อเรือระมาด นายนอบทวยเจริญกับเพื่อนๆเห็นหลวงพ่อท่านนั่งอยู่บริเวณปากถ้ำจึงเดินขึ้นไปหากะว่าจะถามหลวงพ่อว่าวันนี้ควายชนตัวไหนจะชนะเพื่อจะได้ไปแทงพนัน พอไปถึงบริเวณที่ท่านนั่งอยู่กลับไม่พบเห็นหลวงพ่อแดง แม้จะตามหาทั่วบริเวณก็ไม่มีใครพบท่าน หรือแม้แต่การถ่ายรูปหลวงพ่อแดง หาก ไม่ขออนุญาตท่านเสียก่อน ก็ไม่สามารถถ่ายติดรูปท่านได้ นับเป็นที่แปลกอัศจรรย์ ครั้งหนึ่งพระครูวิบูลย์ธรรมสารหรือหลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีอดีตเจ้าคณะแขวงอำเภอเกาะสมุย ผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ของหลวงพ่อแดง ได้เคยกล่าววาจาไว้ว่าหลวงพ่อแดงถึงจะเก่งอย่างไรก็จะต้องดับทางน้ำ อีกทั้งหลวงพ่อแดง ก็เคยกล่าวกับนายโสภณทองมั่น ซึ่งอยู่ที่ตำบลละไมอำเภอเกาะสมุยว่า อาตมาจะต้องมรณภาพทางน้ำ ก่อนหน้าที่หลวงพ่อแดงจะมรณภาพไม่นานนัก วันที่ 5 สิงหาคม 2519 ได้มีผู้ที่นับถือและคอยช่วยเหลือหลวงพ่อแดง เรียกง่ายๆว่าโยมอุปถากนั่นเอง ได้นิมนต์หลวงพ่อแดงไปฉันภัตตาหารเพื่อเป็นสิริมงคลที่บ้านดอน นั่นก็คือในตัวเมืองสุราษฎร์ธานี ซึ่งโดยปกติแล้วหลวงพ่อแดงไม่ค่อยจะรับนิมนต์เรื่องทำนองนี้จากผู้ใด แต่ครั้งนี้หลวงพ่อแดงได้ชักชวนนายดำผิวขำลูกศิษย์ท่านมาด้วย ขณะที่หลวงพ่อแดงชักชวนนายดำนั้นนายอินเมืองพรหมนายโทสีแสงก็อยู่ด้วย ซึ่งหลวงพ่อแดงได้กล่าวว่าดำเอ๋ยเราไปให้พ้นกันเสียที รุ่งขึ้นวันที่ 6 สิงหาคม พ.ศ. 2519 ได้เดินทางกลับเกาะสมุยโดยเรือโดยสารพันธนูทอง หลวงพ่อแดงได้พักอยู่ในห้องพิเศษที่ทางเรือได้จัดเตรียมไว้ให้ ส่วนลูกศิษย์ที่ติดตามมาได้พักอยู่หน้าห้อง รวมทั้งนายชั้นชัยธวัฒน์ ขณะอยู่บนเรือนั้นหลวงพ่อแดงได้ทำมือพลิกคว่ำพลิกหงาย มีผู้โดยสารบนเรือเห็นกันมาตลอด นายชั้นก็เห็นแต่หาเฉลียวใจไม่ คิดเพียงว่าหลวงพ่อแดงท่านใบ้หวย แต่ก่อนที่หลวงพ่อแดงจะเข้าพักในห้องพักได้หันมาสั่งว่า คืนนี้นอนก็นอนเถอะ แต่อย่าให้หลับ นายชั้นสงสัยจึงถามกลับไปว่า ทำไมจึงไม่ให้หลับครับ แต่หลวงพ่อแดงก็ไม่ตอบ เดินเข้าห้องพักไปแบบเงียบๆ จนกระทั่งเวลาประมาณ1 นาฬิกาเรือโดยสารได้แล่นมาเกิดอุบัติเหตุ ด้วยเข้าผิดร่องน้ำไปเกยชนข้างร่องแล้วพลิกคว่ำลง ซึ่งอยู่ห่างจากฝั่งไม่กี่ไมล์ แต่ด้วยเป็นช่วงเวลาที่ผู้โดยสารต่างนอนหลับ จึงเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตถึงกว่า 20 คน ในนั้นมีหลวงพ่อแดงและนายดำร่วมอยู่ด้วย เมื่อได้ทำการกู้ร่างของหลวงพ่อแดงขึ้นมาและพยายามช่วยเหลือด้วยการเอาน้ำออกจากร่างหลวงพ่อแดง ด้วยคิดว่ายังมีชีวิตอยู่ แต่ปรากฏว่าไม่มีน้ำอยู่ในท้องของท่านเลย ต่างไปจากผู้เสียชีวิตรายอื่น ล้วนมีน้ำอยู่เต็มท้อง อีกทั้งผิวพรรณยังผ่องใสเหมือนกับท่านยังมีชีวิตเพียงแต่นอนหลับไปเท่านั้น จากสภาพที่เห็นต่างเชื่อกันว่าหลวงพ่อแดงท่านได้ละสังขารไปก่อนที่เรือจะประสบอุบัติเหตุ จึงเป็นเหตุให้ไม่มีน้ำอยู่ในท้องของท่าน และเหตุที่เป็นเช่นนั้นก็ด้วยทราบถึงวาระแห่งชีวิตอันเป็นที่หลีกหนีไม่พ้นได้ แม้ท่านจะมรณภาพไปนานหลายปี แต่ก็ยังมีการกล่าวขานบอกเล่าเรื่องราว ในวัดปฏิบัติอันดีงามและปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อแดงติดสโสวัดแหลมสอ อยู่จวบจนทุกวันนี้ ก็ขอจบเรื่องราวไว้แต่เพียงเท่านี้ หากว่าบอกเล่าติดขัดไปบ้างประการใด ก็ขออภัยท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามช่อง love thailand ไว้เป็นอย่างสูง จะมีเรื่องราวดีๆมาบอกเล่าแบ่งปันให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง สวัสดีครับ